สวัสดีครับ วันนี้แอมก็พามากินกระเพาะปลานะครับ ที่ ที่ อยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรนะฮะ ม.เกษตรนะครับ จะเป็นฝั่งสาธิตนะครับ ชื่อว่า KUgreen market นะครับ อยู่แถว มันจะเป็นตลาดน่าจะเป็น ทุกวันทุกวันศุกร์อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ แต่วันนี้แอมมาร้านน้องแอมนะครับ น้องแอมขายกระเพาะปลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับนี่เราอยู่ข้างหน้าแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปเลยดีกว่า ถ่ายรูปหน่อยนะครับ นะครับ
เนี่ยมะม่วงไหมคะ
นี่ หมูทอดนะครับ เนื้อทอด บาร์บีคิวนะครับ นี่เป็นเกี๊ยวนะครับ เกี๊ยวซ่า ก็จะเป็นตลาดนะครับ ของกินส่วนมากเป็นของกินนะครับ ยาวๆเลย อยู่ในมอเกษตรนะฝั่งสาธิต นี่ของโปรด
ไส้อั่วไส้กรอกครับ
ครับ
เพราะว่าถูกขึ้นแล้วอ่ะร้อยหนึ่งก็ขายแบบจนบ่ายเลยนะกว่าจะหมดอ่ะ
รับอะไรดีคะ
แล้วแต่วัน
โร อันนี้ประมาณกี่วันก็ไอ้กี่โมงเนี่ยหมดอะ
บ่ายสองครับ
บ่ายสองอะ
สวัสดีครับ
โอเคครับ นี่เราก็ได้กระเพาะปลามาแล้วเนาะเดี๋ยวเรา ชิมแบบไม่ต้องปรุงดีกว่าว่ารสชาติเป็นไง อืม ดีครับ เพราะว่า ถ้าใครแบบว่าไม่ไม่ปรุงไม่เปรี้ยวไม่เผ็ดอะไรเงี้ยคือว่ารสชาติถือว่าดีเลย แต่แอมชอบแบบรสจัดจ้านเนาะเดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยดีกว่า นี่ก็ปรุงมาแล้วนะครับ อันนี้ไข่นกกระทาอะไรวะเนี่ย
ใช่
กินเลยอ่ะ
ข้าวเดี๋ยวครับ
มากินด้วยกันนี่ นั่งกินด้วยกันนี่
ไอ้ก็
<laughs>
เพิ่งกลับบ้านมาเหรอ
แต่งโอมไหม
อ๋อ
เลือดฮะ อร่อยอร่อย
เออจะร่ำจะรวยใหญ่แล้วนะ
อือหือ
เราอ่ะ
อืม
สั่งได้ค่ะ
ทำหลายอย่าง <laughs> หลายอย่างจัดเลย
รวยแล้ว
พี่เอากางเกงมาขายอะ
อะไรนะ
เอากางเกงมาขาย หน้าร้าน
ก็ขายหลายอย่างแล้วนะ
<laughs>
สั่งได้ค่ะ
กระเพาะปลานี่กินแบบไม่ต้องเคี้ยวก็ได้นะ
รับมาเหรอกางเกงอ่ะ
อืม
ที่ไหน
องเกลือ
เราเอง
พี่เอามาให้ เขาขายประจำอยู่ไงเขาขายประจำเขาขายเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยประจำอยู่แล้วเออเราก็แบบ ลองเอามาขายอะไรเงี้ย วางหน้าร้านก่อสร้างเยอะไงแถวนั้นอ่ะ
ขายถูกๆกว่าข้าง
ใช่ หยิบจับไปอะไรที่มันแบบ ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันใหม่ หยิบจับอะไรหลายอย่างนั่นแหละ
โหหนูขายแม่งสารพัดจะขาย จะขายแม่งทุกอย่าง ตอนแรกก็ขายกับพอป้ากับพี่นี่แหละแล้วพอก็มาขายลูกชิ้นมาด้วยกันนะ ตอนแรกเห็นไปเปิดร้านที่ต่างจังหวัด ไปเปิดร้านที่บ้านเนี่ยเหรอ
ร้านพี่อาม
เออแล้วทำไมเขามาทำงานแล้วอ่ะ
แฟนเขาทำแฟนเขาขาย
ทำไมเขาขายอยู่ที่บ้านเรานะ
เขาขายที่กรุงเทพเอ้ยเขามาทำงานที่กรุงเทพงานประจำเขารู้ว่ามันต้องมีงานประจำสำรองอ่ะ
เออ
มันไม่เหมือนแบบอย่างเราเว้ยเราขายมานานแล้วไงใช่ป่ะมันก็มีลูกค้าอยู่แล้วแล้วไหนเราไปตลาดนัดตลาด
แต่ที่บ้านมันก็พอขายได้ไหม
ได้ อร่อย
บรรยากาศคนน่านั่งเลย
ใช่ อร่อยไงอร่อยด้วยนะ
ให้ชิมเขาให้ชิม
อ๋อ ตลาด เค ยู นะครับ กินมัสเก็ตนะครับ เปิดทุกวันศุกร์นะครับ อยู่ตรงฝั่งสาธิตครับผม มาอุดหนุนกันได้นะครับ ของกินเยอะแยะเลยครับผม นี่นะครับ ลูกชิ้นทอดนะครับฮอทดอกทอดนะครับ แล้วก็มี ปลากรอบ ปลาระเบิด เออ ลูกชิ้นปลาระเบิดนะฮะ น้ำจิ้มทำเองนะครับ โหร้อนๆเลย
แต่แล้วเขาขึ้นมาแป๊บเดียวเขาก็ติดโควิดเลยเนาะ
อืม
โอ้โหสุดยอดเลย
เพิ่งหาย
เพิ่งหายด้วยเห็นเขาโพสต์อะ
พี่เป็นมาสองรอบแล้ว
เป็นรอบเดียวเอง รอบเดียวก็พอแล้วโหเสียเวลาชิบหาย
ใช่ อุ้ย เสียเวลา
ได้เลยจ้า
อาหารก็น่ากินนะครับ อาหารตาก็เยอะครับ ได้ครับ โอเคครับ เราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ กระเพาะปลาแล้วก็ลูกชิ้นทอดนะครับ แล้วก็ปลาระเบิดเนาะ แล้วก็ซื้อนี่ กลับบ้านอีกสองห่อนะครับ ก็มาอุดหนุนน้องนะครับ แล้วก็มาดูน้องขายของเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ใครจะมานะของกินเยอะครับ ไม่ใช่เฉพาะว่าของกินเยอะมาก ที่ถ่ายให้ดูนั่นแหละ โอเคครับ ไว้คลิปหน้านะฮะ แอมจะถ่ายกินอะไรอีกนะครับ รอติดตามชมด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ